เกมในวันนี้หน่อย แพ้มอรามคำแหงสามหนึ่งทั้งที่ทีมนำก่อนด้วย
ก็ต้องต้องยอมรับครับรามคำแหงเป็น มีผู้เล่นที่มีคุณภาพ แล้วก็เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบกว่า เพราะเราต้องต้องชนะเท่านั้นถึงจะเข้ารอบด้วยลูกได้เสียครับก็เด็กก็มีกดดันนิดหน่อยครับด้วยความที่เรา เราพยายามพัฒนาเด็กทีมมีนบุรีเราพยายามพัฒนาเด็กอายุน้อยเพื่อจะ ปั้นขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต เพียงแต่เราเอาผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มาเสริมเท่านั้น ก็ ปกติครับเด็กก็มีความกดดันบ้าง เจอเกมใหม่ๆ ประสบการณ์เหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่พวกเขาต้องเรียนรู้ไปครับ ก็ไม่เป็นไรเข้าใจทุกอย่างครับ
แผนในปีนี้ตอนแรกผู้บริหารเขามองว่ายังไง แล้ว ทีนี้ตกตกรอบแล้ว แผนปีหน้ายังไงบ้างครับ
จริงๆแผนนะครับเตรียมมาตั้งแต่ปีที่แล้วที่ที่ทาง เมเจอร์ยกเลิกแล้วครับพอทางเมเจอร์ยกเลิกเราก็เตรียมแผนไว้แล้วว่าจะพัฒนาเด็กขึ้นมา เรารับเด็กในอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ปีไว้ในทีม เพื่อมาพัฒนาฝีเท้า แล้วก็รวมให้เป็นทีมนะแต่พอเรามาดู มาพิจารณาองค์ประกอบต่างๆ และประสบการณ์เด็กเหล่านี้ยังน้อยเราก็เลยเลยต้องเติมผู้เล่นที่มีประสบการณ์เข้ามาในทีมเพื่อช่วย ประคองเด็กเหล่านี้ครับก็เป็นสิ่งที่เด็กๆเขาต้องเรียนรู้ ส่วนผลการแข่งขัน วันนี้ครับถามว่ามันก็เสียดาย แต่ว่าในทีมของเราก็มีแผนที่จะพัฒนาเด็กชุดนี้ต่อไปในอนาคต ในเมื่อ ทางเราไม่ผ่านอเมเจอร์นะครับเราก็มีแผนสำรองเตรียมไว้แล้ว เพื่อมีแมตช์ให้เด็กๆเหล่านี้ได้เล่นได้พัฒนาฝีเท้าต่อไปครับ
เราโค้ชพูดถึงการที่ต้องเล่นสามวันติดในการแข่งบอลสิบเอ็ดคน เวลาสี่ครึ่งละสี่สิบห้านาที มีผลมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ที่เรารู้กันนะครับ ถามว่าหนักไหมมันหนักมันก็หนักนะมันหนัก เรื่องสภาพร่างกายอ่ะจริงๆโดยโดยหลักแล้วมันจะต้องมีพักอย่างน้อยสักสองถึงสามวันใช่ไหมครับแต่เนี้ยร่างกายมันไม่ได้รับการพักผ่อนไม่ได้รับการฟื้นฟูหรือฟื้นฟูไม่ทันนะครับ มันก็มีบ้างที่มันจะต้องแบบเจ็บตึงล้าคุณภาพในการเล่นมันก็ drop ลงไปแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ทุกทีมก็เจอปัญหาเหมือนกันเราก็เข้าใจครับเราต้องเข้าใจทุกฝ่ายครับทั้งฝ่ายจัดทั้ง แต่ว่าเป็นห่วงอยู่ว่านักเตะซึ่งที่เรากลัวคือนักเตะบาดเจ็บ อันดับหนึ่งครับสองคือ คุณภาพเกมมัน drop ลงไป คุณภาพเกมผู้เล่นมัน drop ลงไปการการจะโร rotation นักเตะในทีมเนี่ยมันต้องมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันมากแต่หลายๆทีมมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอย่างทีมเราเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตำแหน่งนักเตะ การโร rotation นักเตะเนี่ยมันก็มีผลต่อทีมอยู่แล้วครับ นะมันก็ค่อนข้างจะมีผล พอสมควรครับผม
ฝากถึงแฟนบอลนะครับ วันนี้เห็นมีมาเชียร์กันด้วย
ก็ขอบคุณครับแฟนบอลที่เข้ามาชมเกม ทั้งทีม มีนบุรีเราแล้วก็ทีมคู่แข่งด้วยนะครับอยากให้วงการฟุตบอลพัฒนาครับเราอยากเห็นเด็กๆแล้วก็ทีมฟุตบอลที่ลงเล่นกันนะเล่นกันด้วยน้ำใจนักกีฬาฝีมือแล้วก็ผลแพ้ชนะมันเรื่องหนึ่งครับแต่อยากเห็นเด็กๆเด็กไทยพัฒนาการเล่นพัฒนาสปิริตความเป็นนักกีฬาเพิ่มขึ้นผมว่าอนาคตทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นครับ
โอเคครับ